จุดเตาแก๊สยังอ่ะ
อ๋อลืมโอ้ น้ำเชื่อม
แค่เริ่มต้นก็มาไม่ได้แล้ว
ไม่ยากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอซ์ค่ะ
เอสเตอร์ค่ะ
ด้วยความที่เรื่องของเรื่องคนรอบข้างก็จะแบบว่ามีเสียงเล่าลือกันมาว่าซีรีส์เกาหลีมันดีเอาเราก็ไปดูบ้าง พอไปดูปุ๊บสิ่งแรกเลยที่กระตุ้นความอยากของเราก็คืออาหารค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้คือ ITAEWON CLASS เมนูแรกที่เอสเธอร์จะสอนคืออะไร
ซุนดูบูจิเกค่ะ
คืออะไร
โทฟูเกาหลี
เต้าหู้
โตฟูค่ะ
ก็คือซุปเต้าหู้อ่อนนั่นเอง แล้วซุปอันนี้ก็จะเป็นเมนูหลักของเรื่องนี้เช่นกัน มันยากไหมอะเอสเธอร์
ไม่ยากค่ะ
จริงอะป้า แล้วไปเอาสูตรมาจากไหนคะ
คุณป้าค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เอสเธอร์ไปเอาสูตรมาจากคุณป้าแล้วทำเป็นหรือเปล่า
ใส
อ่ะ
่
แค่เริ่มก็ไม่ชัวร์แล้วดู แค่เริ่มก็อย่างนี้ละ
โอเคโอเคค่ะใส่น้ำมันค่ะ
จุดเตาแก๊สยังอะ
อ๋อลืม ไม่ยากค่ะ
เอาล่ะ อ่ะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่เริ่มต้นก็มาไม่ได้แล้ว อันนี้คือน้ำมัน
น้ำมัน สองชุด
2 ช้อน
สองช้อนค่ะ
แปลไทยเป็นไทยอีกทีค่ะ
ไม่ยากค่ะ
เอสเธอร์
ค่ะ
นั่นคือน้ำมันจริงๆใช่ปะ
ค่ะจริงๆอ๋อต้องใช้ไหม
เราต้องพิสูจน์ นั่นไงน้ำเชื่อม นี่ อันนั้นอะน้ำมันจริงเปล่า
จริงค่ะ
อ่ะลองชิม ใช่เปล่า
โอ้ น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
อันนั้นอะน้ำมันจริงเปล่า
จริงค่ะ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ ไม่ยากค่ะ
เอาใหม่ค่ะ ล้างสิ่งที่เห็นไปเมื่อกี้คือภาพลวงตาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอาใหม่ น้ำมัน
น้ำมันค่ะ
เช็คอุณหภูมิหรือยังคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เชฟว่าได้เราก็ว่าได้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
พริกเกาหลีค่ะ
พริกเกาหลีพริกป่นใช่ไหม
พริกป่นค่ะสองช้อน
2 ช้อน กระเทียม2พริกป่น2
แล้วก็ผัดค่ะ
ผัดค่ะ
3 นาทีค่ะ
3 นาที มีคำถามลองภูมิ ช้อนชากับช้อนโต๊ะต่างกันยังไงเอสเธอร์ เอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ต่างกันยังไง
และอันเนี้ยช้อนชาหรือว่าช้อนโต๊ะ
จะใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่
ก็คือเอาช้อนใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ช้อนเล็กๆ
ช้อนเล็ก
ที่ไว้กินกาแฟเนี่ยเขาเรียกช้อนชา
อ๋อช้อนชาไม่ใช่ช้อนชาช้อนใหญ่
ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะค่ะไม่ยากค่ะ
ช้อนชาอยู่บนโต๊ะเรียกว่า
ช้อนชาอยู่บนโต๊ะ
เก่ง
3 นาทีแล้วค่ะ
ทำนาทีแล้วเหรอ ฮะ
เราลืม
ไออ้ออ้อแบบเนี้ย
ต้นหอมครึ่งหนึ่ง
โอเคโอ้เชี่ยวชาญ
นิดหน่อย
ใส่เลย
นี่เรียกว่า
แครอท
แครอทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็ด
นี่ เชฟของเราเทโคม กินได้แน่นอน พริกไทย พริกไทยพริกไทยฮัลโหลพริกไทย <laughs> คุณผู้ชมคะนี่คือ EP แรกและ EP สุดท้ายของเราค่ะ
ไม่ยากค่ะแต่ไม่ใส่ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกค่ะโอเค
ปลาหมึกหอย
หอยกับปลาหมึกโอเคค่ะ เอาไฟแรงๆหอมไหมคะ หอมไหมคะยังไม่หอม
ยังค่ะ ใส่ซุปค่ะ
เอสเธอร์ทำได้เนาะอันนี้คือซุปอะไร
ปลาเล็ก
ซุปปลาเล็กซุปปลาแห้ง
แห้ง
เอาเนื้อ
เนื้อthis time เนื้อค่ะ
ได้เราเชื่อเอสเธอร์เอสเธอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ยากค่ะ
อ่ะเอสเธอร์ลองบอกซิว่าซุปอันนี้เราใช้ซุปแบบไหนได้บ้างบอกคุณผู้ชมค่ะ
ใช้ซุปเนื้อ
ซุปเหนือก็คือเอามาจากทางเหนือค่ะ
หมูปลาแค่นี้ค่ะ
แค่นี้ก็พอค่ะ
ค่ะ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะเอสเธอร์ว่าขาละเริ่มแค่ขาละคุณผู้ชมคะทำความเข้าใจกันเองนะคะเพราะทางนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ <laughs> นี่ความเกาหลีอยู่ตรงนี้จ้ะกินได้ไม่ได้ไม่รู้จ้ะเราเป็นเกาหลีไว้ก่อนนะจ๊ะใส่อะไรต่อจ๊ะ มีถามด้วยอะเรามีตัวละครลับอยู่หลังกล้องนะคะ
ต้นน้ำใหญ่ เราลืมต้นน้ำใหญ่
เป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ ซอย
ไม่ใส่โรตีหรอคะ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ยากค่ะ
เอสเธอร์จะมีเหมือนแบบเหมือนลูก <laughs> เหมือนคุยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ชิมดู
อ่ะเอสเธอร์ชิมละกันขอเสียสละ
ชิมก่อน
อ้าว
อร่อยไหมคะ
ใช้ได้เลยนะ
ไม่ยากค่ะถ้าจะใส่น้ำปลาค่ะ
เออใช่
จืดๆหรอคะ
ใช่จืดหน่อยจืดไปหน่อยน้ำปลาคืออันไหนคะ
อ๋อ
ใช่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนค่ะ
ช้อนอะไรคะอันนี้ช้อนอะไรคะ
ตุ๊
โอ้โอ้ได้เราเชื่อเอสเธอร์เอสเธอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ร้อนเหรอ
อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ด
คนเกาหลีชอบกินเผ็ดไหมอะ
ค่ะชอบกินเผ็ดค่ะ
เราเชื่อเอสเธอร์เอสเธอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอต้องใส่อะไรอีกไหมเอสเธอร์
เสร็จแล้วค่ะ
เราทดสอบกำลังเอสเธอร์นะคะ ว่าจะมีแรงถือกระทะ
หนักใช่ไหมคะ
ไม่กระทะ
อ๋อ
มันเหมือนมันยังไม่ค่อยสุกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเธอเราไม่ลืมเต้าหู้ใช่ปะ
ใส่สุดท้าย
เอาวางทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะเอา
อ๋อนี่เคล็ดลับ อ้าว
ตุกค่ะ ใส่เต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้ เอาช้อน
ช้อน ตัด ช้อนนี้มีน้ำเชื่อม
ใช่แล้วก็มีน้ำเชื่อมด้วย ใส่ไข่ไหม
ใส่ไข่สุดท้ายค่ะ
ถามจริงๆเลยนะเมนูนี้ทำมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกโอ้ยสบายใจ
ไม่ยากค่ะก็ใส่ไข่
เรียบร้อย
โอ้
อ่ะแต่หน้าตาเขาได้นะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนี่ ดูค่ะหน้าตา
ต้นม
เอาละตัวละครลับเพียบเลยตอนนี้โหทุกคนอยู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ยากค่ะ
เราจะต้องหาคนมาชิมแล้วแหละเธออยากให้ใครชิมดีอ่ะ
พี่มิน
อ้าวเอาแล้ว
โอ้ยดูเหมือนในหนังเลย
แต่ว่า taste ไม่เหมือนกันค่ะ
เทสไม่เหมือนกันคือของเราดีกว่า
จะบอกว่าอร่อยกว่าใช่ไหมอร่อยกว่า
ของเราดีกว่าโอเค
อร่อยค่ะ <laughs>
ตักให้เราเดินหนีอ่ะ ร้อน
อร่อยไหมคะ
อ่ะดีทำหน้าดีๆทำหน้า
ใช้ได้นะใช้ได้
อ๋อ
ดีๆ
ชิมเอา
เจอจิ้ม
ได้อยู่นะ
มีเนื้อมีหนังมา
วันนี้หวังว่าจะไม่ท้อง
โทฟูค่ะ
โอเค
เสีย
เต้าหู้ค่ะอ่ะดูค่ะเดี๋ยวนี้
อร่อยไหมคะ
ร้อน
ร้อนจริง
ร้อน อร่อยอร่อยกินได้เลยใช้ได้
ไหนทำไมคนสอนเราเขายังไม่ได้ชิมอยู่คนเดียว
อ๋อ
นั่นน่ะเดี๋ยวเธอไม่รอด
อืม
นี่
อร่อยค่ะ
proudly present
โอ้ตักเพิ่มอีกแสดงว่าอร่อยจริง
นี่
ต้องอร่อยจริงอย่างนี้
โทฟูอร่อย success
ค่ะเป็นเพราะเราทำเองหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะค่ะค่ะนี่เอเธอร์เขามีความลับของเขานะเป็นโพยแล้วเป็นโพยที่ค่อนข้างจะงกอ่ะ
Sorry
อ่านออกอยู่คนเดียวอ่ะคือเป็นภาษาเกาหลีไงแล้วเราก็อ่านไม่ออกไง
ไม่ยากค่ะ
ค่ะเมนูแรกของเรานะคะก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี
อร่อยมากๆค่ะ
โอ้ยอร่อยมากๆค่ะเก่งมากค่ะเอสเธอร์เราเก่งมากๆเลยภูมิใจต้องขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะวันนี้เรามาถ่ายที่ร้านอะไรคะ
ที่ร้านบัฟส์
เป็นร้านของคุณป้าของเอสเธอร์เองนะคะคนที่ดูนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะไปแปลสูตรเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆค่ะแล้วก็เอาไปทำตามเนาะค่ะแล้วถ้าเกิดดูแล้วนะคะชอบที่เราสองคนมาทำอาหารโชว์กันแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ นี่ไงชี้คนละทางตรงนี้ใช่ถูกต้องตรงนี้เดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันใหม่สองคนนี้ว่าจะทำอะไร <laughs> ทำได้หรือทำไม่ได้กินได้หรือกินไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ